อาหารที่จัดมาเนี่ยติดได้มาด้วยความชอบธรรมแยกให้สม่ำเสมอนะ ภายในครัวภายในวัดนี่พระเณรกับทางข้างในให้จัดให้สม่ำเสมอกัน นี่คือครอบครัวหนึ่งวัดป่าบ้านตาดมี ครอบครัว เรียกว่าครอบครัวของวัดป่าบ้านตาด อะไร ไหลเข้ามามากน้อยต้องแจก ให้ทั่วถึงสม่ำเสมอ นี่เรียกว่าเป็นธรรม อันนี้ก็เคยปฏิบัติมาแล้วได้เตือนอยู่เสมอเพราะผู้ที่มาอยู่ซึ่งจะต้องจัดต้องทำนั่นนี่มันเปลี่ยนมาเรื่อยเปลี่ยนมาเรื่อย นี่คือพระพุทธเจ้าของเราเป็นศาสดาองค์เอกทรงพระเมตตาเป็นพื้นฐานมาแล้วตั้งแต่ ตั้งศาสนาขึ้นมาเขากระจายมาเรื่อยๆถ้ามีธรรมในใจแล้วเมตตามีละ มันเรามีเมื่อมันมีในนี้แล้วมัน มันจะค่อยกระจายเหมือนน้ำเทลงนี้ปั๊บมันก็จะไหลออก ไหลออกไปกระจายออกไปมีมากมีน้อยมาเท่าไหร่ไหลกระจายออกไปหมดเลย ไม่ตกไม่ค้างล่ะ สำหรับนี่พูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอกว่าไม่มีอะไรที่จะตกค้างในหัวใจเราเราไม่มี สมบัติเงินทองเข้าของมากน้อยจะไม่มีอยู่ในนี้เลยจะออกไปหมด สำหรับเราก็มีแต่คำว่าพอแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่องเลย พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากการบำเพ็ญธรรมมา โดยลำดับลำดาตั้งแต่ต้น ที่ออกประพฤติปฏิบัติการรักษาศีลธรรมในลาบวชนี่ก็เป็นประเภทหนึ่ง การออกปฏิบัติกำจัดกิเลสนี่เป็นประเภทที่หนักมากทีเดียว ประเภทที่ชีวิตจิตใจเข้าแลกกันเลย บางครั้งเอาใครดีอยู่ใครไม่ดีตกเวทีว่ากันมี แต่ไม่เคยสลบนะล่ะเราก็ยอมรับว่าเราไม่เคยสลบ จะเฉียดตลอดหากไม่เคยสลบเอาบอกไม่สลบอย่าว่าแต่เพียงสลบถึงขั้นจะควรตายเอาตายนั่น มันมีอยู่แล้วเส้นขีดขีดเส้นไว้แล้วถ้าถึงขั้นที่ควรตายไม่มีเสียดายชีวิตพึงเลยเจ้า แต่มันไม่ถึงขั้นนั้นมันเฉียดเฉียดเฉียดก็ผ่านไปผ่านไป เรื่องฆ่ากิเลส เป็นสิ่งที่ลำบากมากทั้งละมากทีเดียวเพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่มีใครสนใจจะ แก้ไขถอดถอนกิเลสจากหัวใจนอกจากจะส่งเสริมให้มากมูลขึ้นมาเพื่อก่อฟืนก่อไฟ ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเผาตนและผู้อื่นให้ เดือดร้อนไปทั่วโลกดินแดนมีตั้งแต่แจ้งเรื่องของกิเลสแผ่อำนาจทั้งนั้นแต่แต่โลกมองไม่เห็นกัน พระพุทธเจ้าจึงได้ท้อพระทัยสิ พระองค์มองเห็นหมดธรรมิจ้าหมดเลย เห็นหมด เรื่องความทุกข์ความเดือดร้อนมีสาเหตุเป็นมาจากอะไรอะไรอะไรมาจากกิเลสทั้งนั้นเป็นผู้ถือบังเหียนอยู่นี่นะ ไม่มาจากอะไรมาจากกิเลสทั้งนั้นถ้ามีธรรมก็แทรกก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันไป มีการยับยั้งชั่งตัวโลกก็พอสงบได้บ้างนะ อืมพอความมั่งมีสีสุขความดีความเด่นในยศถาวรรณศักดิ์นั้นเป็นเรื่องของกิเลสเสริม ทั้งนั้นนะไม่ใช่เรื่องของธรรมนะ กิเลสเสริมเสริมให้ลืมเนื้อลืมตัวแล้วดีดดิ้นอยากได้ไม่มีเมืองเมืองพอแล้ว ดิ้นตลอดจนกระทั่งถึงวันตายแล้วก็ตายได้เช่นเดียวกับโลกทั่วไปนั่นแหละแต่กิเลสมันไม่ยอมรับ ตายก็ตายฟาดมันทำอะไรถึงใจ แล้วก็ตายไปอย่างนั้นแหละเอาตายแล้วไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัว สมบัติเงินทองก็ของมากน้อยทิ้งเกลื่อนอยู่เหมือนกับร่างกายเจ้าของทิ้งไว้นั่นแหละ ใครจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เจ้าของหมดอะไรตายอยากแล้วสลัดลงไปแล้วเรียกว่าตายแล้วเหมือนวัตถุทั้งหลาย นั่นก็เหมือนกันกับนี้นะไม่มีใครเอาไปได้ละ สิ่งที่ติดตัวที่โลกมองไม่เห็นนี่คือพระพุทธเจ้า ท่านมองเห็นได้ชัดเจนพระสาวกอันดับที่สองมองเห็นได้ชัดเจนคือบาปและบุญ ติดอยู่กับหัวใจนี่ละพาให้ไปเกิดในภพชาติต่างๆมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันเพราะบาปบุญมีมากมีน้อยภายในจิตใจอันนี้พาให้เป็น เป็นเชื้อพาให้เกิด ดีชั่วต่างๆท่านจึงแสดงว่ากัมมังสเตวิภัชติ ยดิลังหินปณีตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ให้มีความประณีตเลวทรามต่างกัน เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึง เกิดแม้จะเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันก็ไม่เหมือนกัน มนุษย์เหมือนกันก็ไม่เหมือนกันรูปร่างกลางตัวก็ไม่เหมือนกัน ลักษณะท่าทีกิริยาจริตนิสัย ความมีความจนความโง่ความฉลาดไม่ได้เหมือนกันเลยมันฝังอยู่ในจิตใจพาให้มาเกิดคือการแสดงออกจึงแสดงออกจากใจทั้งนั้นแหละ อันนี้ติดตัว ท่านจึงให้ระวังสิ่งที่ติดตัวที่เป็นภัยแก่ตัวเองคือบาปกรรม อย่าอย่าพากันหารทำนะ หารทำก็คือหารทำลายตัวเองนั่นแหละไม่ใช่อะไรนะ อะไรที่ไม่ดีพระพุทธเจ้าสอนนะให้ให้เชื่อนะ ถ้าเชื่อกิเลสแล้วจะจมไปตลอดนะถ้าเชื่อธรรมแล้วจะฟื้นมีทางหลบตัวหลีกตัวให้เล็ดลอดไปได้นะมันถ้าเชื่อธรรมมีทางเล็ดลอดได้ ถ้าเชื่อกิเลสแล้วก็ไปตลอด นี่พูดถึงเรื่องการ ทำประโยชน์ให้โลกของเราเราก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เข้ากับกิเลสฟาดกันเต็มเหนียวไม่มองดูเมฆหมอกดินฟ้าอากาศที่ไหนมองแต่กิเลสกับธรรมฟาดกันบนหัวใจเท่านั้น จะเป็นจะตายถึงขั้นจะสลบสลายก็มีก็ไม่ยอมถอย เอาซะจนกระทั่งกิเลส มันทนไม่ได้เหมือนกันเมื่อการต่อสู้มันมีการยับยั้งชั่งตัวฟาดกันเต็มเหนียวเต็มเหนียว ควรเป็นเป็นเอาควรตายตายสุดท้ายกิเลส มันก็ม้วนเสือลงไปได้ล่ะเอาเอาพังครั้งนี้เอาพังครั้งนั้นอืมเวลาเราอ่อนมันก็ตีแล้วทันที เมื่อตีแล้วเราก็หลบหลบหลบฉากกันเหมือนนั่งมวย เอากันจนกระทั่งหลายครั้งหลายหน ความชำนิชำนาญในการชำระกิเลสก็ มีความชำนิชำนาญเฉลียวฉลาดแหลมคมขึ้นเรื่อยๆ กิเลสก็ค่อยขาดไปขาดไป จนกระทั่งฟาดซะจนม้วนเสือแล้วไม่มีอะไรเลยที่จะเข้ามายุ่งทางภายในจิตใจ กิเลสเป็นตัวสมมุติ อันอันเลิศเลอสุดยอดที่สุดที่โลกไม่มองไม่เห็น เลิศเลอก็คือว่าเลิศเลอของ คนหลงกิเลสนั่นแหละของพวกคลังกิเลสหลงตามมันทั้งนั้น ที่จะเห็นว่ากิเลสไม่ดีนี่รู้สึกจะไม่มีนะ อันนี้แหละกล่อมโลก ทำให้โลกได้ลืมเนื้อลืมตัวอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่อะไร มีแต่กิเลสดูกันก็ดูด้วยความเอาฟืนเอาไฟเผากันถ้าทำดูกันนี่พราก พรากไฟจากกันอืม เอาน้ำดับไฟไปเรื่อยๆถ้าถ้าทำดูมันต่างกันนะ พระพุทธเจ้าดูโลกดูด้วยธรรมโลกดูโลกดูด้วยความตาบอดหูหนวกเอาหัวชนกันเลย เพราะฉะนั้นไปที่ไหนจึงมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะต่างคนต่างโง่เขาบอกปัญญา กับกลมายาของกิเลสไม่ทันมันมันจับหัวชนกันชนกันไปเรื่อยๆนี่พูดให้พูดถึงเรื่องตอนนี้น่าสลดสังเวชมากนะ พระพุทธเจ้าก็มีเพียงพระองค์เดียวทรงเล็งญาณดูทราบหมด แต่เรื่องของโลกมันเป็นมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติหรือจะไปแก้ไขยังไง ก็แก้ไขเท่าที่แก้ไขได้เท่านั้นเอง ที่จะไป ลบล้างมันหมดนี้ไม่ได้ถ้าลบล้างหมดแล้วพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวปั้วเดียวหมดเลยกิเลสหมอบราบ โลกนี้สงบร่มเย็นเป็นนิพพานทั้งเป็นไปเลยเลยแต่นี่มันทำอย่างนั้นไม่ได้สิ จึงต้องให้ต่างคนต่างช่วยตัวเองตะเกียกตะกาย แก้ไขดัดแปลงตัวเองไปเรื่อยๆจะค่อยๆเล็ดลอดไปตามลายของบุคคลที่มีความรักตน แล้วชำระสะสางตน พยายามบำเพ็ญตนให้เป็นคนดีไปเรื่อยๆ ก็จะมีทางดีไปเรื่อยๆนะ วิธีที่ ที่เกิดตายคือจิตดวงนี้ไม่เคยตายจำให้ดีอันนี้เป็นพื้นฐาน ไม่เคยมีเลยว่าจิตดวงใดก็ตามตายแล้วสูญไม่มี มีแต่ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดนี่แหละที่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวออกจากร่างนี้ปั๊บเข้าสู่ร่างนี้เรียกว่าเกิดเข้าร่างนั้นตายร่างนี้แล้วออกเข้าไปสู่ร่างนั้นเรียกว่าเกิดว่าตายว่าเกิดว่าตายเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปอย่างนั้นด้วยบุญด้วยกรรมของตัวเอง ถ้าบุญมีกรรมดีมีก็เปลี่ยนชาติต่ำไปสูงชาติสูงถ้ากรรมชั่วก็เปลี่ยนสูงปั๊บลงไปหาต่ำเปลี่ยนไปเรื่อยเมื่อเราชำระมากเข้ามากเข้ามันก็เปลี่ยนสูงขึ้นไปเรื่อยสูงขึ้นไปเรื่อย เปลี่ยนไปจนกระทั่งถึงที่สุด วิมุตติพระนิพพานพอถึงนั้นแล้วปั๊บหมดทางเปลี่ยน นี่จิตอันนี้เป็นธรรมธาตุแล้ว ที่เกิดตายเกิดตายมาจะตกนรกหมกไหม้กี่กับกี่กัน ไม่เคยชิบหายคือจิตดวงนี้ ทุนจะทุกข์จะทนทุกข์ทรมานขนาดไหนยอมรับ แต่ความชิบหายของจิตไม่มี นี่แหละถึงแหละเล็ดลอดออกมาได้เวลาพ้นกรรมมาเป็นลำดับลำดาแล้วก็มาเป็นจิตตามเดิม แล้วก็ฟิต ทั้งความดีเข้าสู่ตัวเอง เรื่อยๆพอฟิตเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนจากสภาพที่อยู่ที่ได้รับความทุกข์ความลำบากเพราะบาปกรรมที่ตนทำด้วยความโง่เขลาบปัญญานั้นออกเรื่อยๆกลายเป็นจิตดีคนดีขึ้นไป แล้วเปลี่ยนสภาพกันไปเรื่อยให้จำข้อนี้ให้ดีนะ เรื่องจิตนี้ไม่มีคำว่าศูนย์ ใครจะว่าตายแล้วศูนย์ต้องเท่าไหร่มีแต่ลมปากไม่มีความหมายอะไรเลย ความหมายที่แท้จริงที่ว่าลบไม่ศูนย์ก็คือตายแล้ว ไม่มีคำว่าศูนย์จิตไม่มีศูนย์ เราทราบกันด้วย ภาคปฏิบัติมันจึงทราบได้อย่างชัดเจนทีเดียว เราพิสูจน์เฉยๆคาดเดานี่ทั้งวันผิดกันทั้งเพ ถ้าภาคปฏิบัตินี้จะจับตัวได้โดยลำดับตามรอยของจิตสิ ภาคปฏิบัตินี่คือตามรอยของจิตร่องรอยของจิตมันเป็นมาอย่างไงยังไง จิตภาวนานี่จะตามร่องรอยมันเรื่อยเรื่อยทราบเรื่อยไป แล้วขัดเกลาเรื่อยขัดเกลาเรื่อยมันผ่องเศร้าหมองผ่องใสเพราะเหตุผลกลไกอะไร ก็ติดตามแก้ไขดัดแปลงชาล้างไปเรื่อยๆแล้วจนกลายเป็นจิตดีขึ้นมาเช่นจิตของเราอย่างทุกวันนี้มันวุ่นวาย หาหลักหาเกณฑ์ได้ที่ไหนโลกนี้มากแสนมากใครมีหลักเกณฑ์เป็นที่ตั้งเป็น ที่ตายใจของตัวเองเป็นที่พึ่งที่อาศัยมีไหม เราอยากจะพูดว่าไม่มีนู่นนะว่าไง ก็อยู่กับสิ่งทั้งหลายที่เกลื่อนกลนอยู่นี้แต่มันไม่ใช่ที่พึ่งของจิตชำระจิตใจจะทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขเพราะอาศัยนั้นเป็นที่พึ่งมันไม่มีนะ พอทำเข้าสู่ใจเท่านั้นเอง มันจะเริ่มรู้ทันทีนะ เพราะอย่างยิ่งจิตตภาวนาพอเริ่มเข้าสู่ใจมันจะปล่อยนั้นเข้ามาที่พลุงพลัง ฝังโอ้ยทับหัวจนมองไม่ ไม่เห็นหมอกเห็นเมฆอะไรเลยนั้นจะค่อยจางไปจางไป จิตภาวนามีความสงบร่มเย็นการทำบุญให้ทานนี่เป็นเครื่องบุกเบิกสิ่งเหล่านี้ออกช่วยกันช่วยกันจิตภาวนาเป็นแกนนำ แล้วก้าวเดินไป ทีนี้จะค่อยสง่างามขึ้นมาสง่างามขึ้นมา นี่ที่เรียกว่าตามรอยของจิต ดูความเกิดตายของจิตมันตาย แล้วมันสูญไหมหรือไม่สูญดูตรงนี้ นี่เวลาชำระตั้งแต่มัน เศร้าหมองมืดตื้นนี้จนเป็นความผ่องใสสง่างามเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามไปเรื่อย ทีนี้ยิ่งผ่องใสเป็นเรื่อยตามเลย เอาซะจนกระทั่งสิ่งใดที่ที่มันมาเกาะมาพัวพันเป็นกาฝากกาฝากภายในจิตนี้ แล้วชำระออกชำระออกเรื่อยเรื่อยเอาซะจนกระทั่งหมด กาฝากเมื่อรวมแล้วเป็นสมมุติด้วยกันทั้งบาปทั้งบุญติดอยู่ในจิต ส่วน ส่วนดีนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนส่วนชั่วเป็นเครื่องเครื่องทำลายมันเป็นของติดอยู่เหมือนกับกาฝากแล้วเนี่ยแต่บุญเป็น สิ่งที่สนับสนุนส่วนบาปเป็นสิ่งที่ทำลาย แล้วเวลาถึงขั้นสุดท้ายแล้วปัดทั้งหมดเลย หมดโดยสิ้นเชิงจิตนี่ผึงออกนี่แหละศูนย์ไหม เนี่ยเนี่ยดูตั้งแต่ต้นเอาต้นเราต้นเราภาวนา ตั้งแต่เริ่มลุกคลุกคลานจนถึงขั้น สง่างามสงบร่มเย็นแน่นหนามั่นคง มีความเฉลียวฉลาดรอบคอบภายในจิตตัวเป็นลำดับลำดาสง่า จ้าว่าสว่างจ้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจิตดวงนี้รอบตัวแล้วปัดออกหมด ในบรรดาสมมุติทั้งมวล ดีดผึงล่ะนี่ละธรรมธาตุ สุดท้ายของของจิตดวงนี้ไปอยู่ที่ธรรมธาตุ ไม่มีศูนย์นี่แหละเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดแล้ว เนี่ยผลแห่งการชำระเป็นอย่างนั้นผลแห่งการอบรมจิตใจทำตัวให้เป็นถึงขั้นขั้นธรรมธาตุแล้วเขาจะเดือดร้อนทั่วโลกดินแดนในสามเดโลกธาตุนี้ธรรมธาตุนี้ไม่หวั่นทั้งนั้นเลย ไม่มีได้มีเสียกับใคร พอแล้วเต็มตัวจากความดีของตน นี่พากันจำหมดนะข้อนี้นะ เวลามันบกพร่องก็ให้หนุนกันเข้าไปหนุนกันเข้าไป เมื่อถึงขั้นสมบูรณ์แล้วก็ถึงขั้นธรรมธาตุไม่เลยจากนั้น นั่นแหละที่สุดของจิตอยู่ธรรมธาตุเที่ยงนิพพานเที่ยงอยู่ตรงนั้น จิตตรงนั้นไม่เคยตายละกลายเป็นนิพพานเที่ยงที่ธรรมธาตุขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนี่แหละพากันจำเอาละวันนี้พูดอย่างไรละแม่ว่าง เออ เมื่อวานนี้เมื่อวานซืนนี่ก็ไปเทศที่โน่น มันก็คงกระจายออกทั่วประเทศไทยละมั้งเหรอเทศที่
ทุ่งศรีเมืองครับ
อ่าที่ทุ่งศรีเมืองนะ ทางทางทุ่งศรีเมืองนี่แหละ กระจายไปทั่วประเทศไทยแหละออกไปหมดนั่นแหละ ทำทำวันนั้นก็จะได้ทำฟังเสียงทำแปลกๆอยู่นะเออธรรมะป่าไปอย่างนั้นละไม่เหมือนบ้าน เอาความจริงออกว่ากันเลยธรรมะป่า ธรรมะบ้านเนี่ยอ้อมแอมอ้อมแอม แม้แต่จะไปสแตกเหล้ามันก็บอกว่าไปไหนไอ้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 บ้าเหล้ามันไปไหนไปไปทานเหล้าว่า ฟังที่ไปทานเหล้า เราจะตีปากกูว่า ไปสแตกเหล้าว่างั้นมันพูดไม่ได้เลยว่า เราจะพูดว่า เข้าใจเหรอนี่ละเทศแบบนั้นล่ะ ให้มันตรงกับสับตัวมันเลวร้าย เราจะไปนิ่มนวลหวานกับมันไม่ได้ใส่ปั้วเขาเลยปั้วเขาเลยนี่เรียกว่าภาษาธรรมชำระความชั่ว ชั่วมากเท่าไหร่ธรรมะยิ่งหนักนั่นจึงแก้กันตกนะ ภาษานี่จึงเรียกภาษาธรรม ใครจะว่าสกปรกรกลุงล่างเลือดเด็ดเผ็ดร้อนดุเดือดรู้ด่าว่ากล่าวกระแทกแดกดันก็ตาม ไม่มีความหมายนี่คือธรรมชำระความชั่วทั้งนั้นนั่น ที่หนึ่งหมื่นแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
เออมา สมุทรสาครหนึ่งหมื่นมหาชัยหนึ่งหมื่น อยู่ด้วยกันแหละสมุทรสาครกับมหาชัยหนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นมันก็หนึ่งหมื่นนั่นเอง จะเป็นอะไรก็เออ
หลวงพ่อเจ้าขา
อะไร
อ่าคุณทองใบ ลิ้มไพบูลย์ฝากมาถวายสองพัน คุณเต็มดวงและนายแพทย์รุ่งเรืองลิ้มไพบูลย์อีกท่านละหนึ่งพันเป็นสี่พัน
เออ เออ
ทำบุญวิทยุค่ะ
เออ
อันนี้หนูบูชาธรรมเมื่อวานหนูฟังเทศอยู่ในครัวค่ะพันห้าร้อย ที่หลวงพ่อเทศว่า
เออ
ธรรมที่ออกมาจะแรงกับผู้ใด ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้ใด
ฮะ เออเออใช่
แล้วก็จะเป็นคุณประโยชน์กับผู้นั้นถ้าผู้นั้นรับได้
เออ
ทีนี้หนูจะขอทานุญาตเล่าเรื่องหนูเองได้ไหมคะมาเรื่องจริงๆเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยหนูโดนนะคะ
เออโดนว่าไง
โดนโดนโดนที่สวนแสงธรรมนะคะ
เออ
หนูก็กำลังเก็บของหลวงพ่อก็หันมา
ฮะ
เสียงดังว่าอย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งนะแหมแต่ดังมากไม่มีใครทำได้เลยค่ะอย่ายุ่งนะ
จ้า
อ่ะเสร็จแล้วหนูนึกในใจหนูก็หันไปเถียงว่า หนูไม่ได้ยุ่งอะไรเพียงแต่ว่าส่งยามามาให้แม่ชีน้อมเท่านั้นหลวงพ่อว่ายังจะเถียงอีก พอกลับไปบ้านนะหนูก็ไปนั่งนึกเสียใจเอ๊ะหนูไม่ทำผิดทำไมหลวงพ่อดุหนู พอตกกลางคืนความดื้อของหนูหนูก็เดินจงกรมฟ้องพระพุทธเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย ไหนว่าไง
หนูเดินจงกรมกลางคืน แล้วก็หนูก็ฟ้องพระพุทธเจ้าว่าหลวงตาดุหนู
เฮ้ย
ฟ้องฟ้องพระพุทธเจ้า
หนูไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วทันทีหนูก็ได้ยินคำสอนกลับมาว่านั่นคือวิธีสอนหนูก็เลยก้มลงกราบค่ะคนอื่นจะได้รู้ด้วย
เออ
นี่คือของจริง
เออแล้วจำไว้นะ
ค่ะ
เอาปิดหูได้เปิดฟังทางอื่น
อันอันนี้คุณมงคลไวยฉายาฝากมากราบถวายเจ้าค่ะ
เนี่ยให้เปิดอีกเรื่องเนี่ย เออเอาเอาละพอ
แล้วแล้วหลังจากนั้นนะคะ
เออ
จิตพัฒนาขึ้นคือหนูไม่ออกไปยุ่งยากหนูไม่ออกสังคมไม่อะไรอยู่ในที่สงบคือไม่ยุ่งตามที่เมตตาเจ้าค่ะ
เออเอาเลย เอาละที่เตรียมนะ เราเตรียมละ แปดโมงสี่สิบยังไม่สายแล้ววันนี้ วันมันค่อยเบาของมันไปเองนะเอายาอะไรใส่ไม่มีความหมาย มันค่อย ค่อยสงบความนั้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยสังเกตดู ไม่ฟังเสียงยามันไปตามของมันเอง หมดอายุแล้วมันก็ไป นี่นี่จวนเนี่ยวันนี้ ปรากฏเพียงเล็กน้อย วันนี้นะเบาลงเบาลง ไม่ได้เอายาอะไรมาใส่เราก็ไม่สนใจกับยาดูมันอยู่นั่นแหละเอาเลิกได้เลิกได้เลิกได้จริง วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบแปด ตอนเช้านี่จะไปฉันนู่นนะ ฉันโนนสะอาดตอนเช้าวันที่ยี่สิบแปด ทำดีไปก่ออะไรขึ้นตรงโน้นผ้าป่าผ้าอะไรมานี่นะ ที่ โรงพยาบาลโนนสะอาดเพราะที่นั่นเราไปสร้างกุฏิไว้สองหลัง สร้างตึกไว้สองสองตึก ทำดีเลยจะไปทำที่นั่นเป็นการเหมือนมาฉลอง ตึกนั่นแหละถ้า สองหลัง สองหลังนั้นมันตั้งสามสิบล้านนั่นนั่นน่ะไม่ใช่เล่นนะ เอาแล้วนะเอาละไปละไปละ